<coughs> ก็สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กับผมช่อง บี แอล Demon นะ และอยู่กันในเกม Super Sus กัน โดยคลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นบทบาทฝ่ายเป็นกลางนะครับ ที่มีชื่อว่านักสะกดจิตนะ ความสามารถของนักสะกดจิตนะครับ ก็คือสามารถฆ่า บทบาทฝ่ายลูกเรือกับฆาตกรฝ่ายฆาตกรได้ทุกคนนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ cooldown สี่สิบห้า วินะ แล้วก็รับสมัครคนได้นะครับหนึ่งคน โอเคครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะ ก็สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็อยู่กับผมช่อง บี แอล Demon นะครับ และอยู่กันในเกม Super Sus กัน โดยคลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นบทบาทฝ่ายเป็นกลางที่มีชื่อว่านักสะกดจิตกันนะ อ่าแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
ข้าไม่ได้มองผีที่
ขอ โอเคเดี๋ยวตัดฉากเมื่อกี้ออกนะ เดี๋ยวผมเทคใหม่ โอเคนะครับ เราก็จะมาสอนเล่นบทบาทนักสะกดจิตกันนะ ก็เป็นบทบาทฝ่ายเป็นกลางที่แบบว่า เก่งที่สุดในสายตาผมเลยนะ โอ้ยลืมทำโอเคนะครับ เรารับสมัครคนหนึ่งแล้ว เฮ้ยมันจะกดค่ากดไม่ติด โอเค เรารอดว่ะ
สีน้ำตาลทำไมสีน้ำตาลจะเหมือนจะลงท่อยังไงก็ไม่รู้
อ้าว มุดท่อ ไม่ใช่ว่ามีวิศวมีวิศวกรไหม ดูหน่อยนะ
สีน้ำตาลครับ น้ำตาลเป็น โอ้ยน้ำตาลมุดท่อ
โอเคนะครับก็วิธีเล่นนะครับ
จริง
ก็คือ
มันมุดท่อรัวๆด้วย
อ่าสะกดจิตคนที่เราส่ง ที่เราคิดว่าเก่งที่สุดในเกมนะ
มารับการพอหรือเปล่า ขอบคุณนะ
อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าสะกดจิตสีเขียวเนี่ย สีเขียวเนี่ยเขาจะเป็นอะไรนะ ก็คือคนดูนี่แหละ ดูผมนี่แหละ ผมก็อัดประมาณสี่โมงเช้านะ
แม้สีเหลืองฉันก็เห็นเธอผ่านหน้าหน้าฉันเลยนะ เธอไม่ต้องมาโม้เลย
สีน้ำตาลครับ ผมสแกนแล้ว เขาเป็น เขาเป็น
ผู้ทำนาย
สีน้ำต ตาลครับ ผมสแกนเขาแล้ว
โอเคครับบอกผมเลยผมเป็น ปล่อยผมเลย
สบาย
ผมเป็นผมเป็น ผมฆ่าสีม่วง
ฉันไม่ได้เป็น คือฉันจะไปทำ quest อีก quest หนึ่ง ฉันไม่เห็นเนี่ยเพราะฉันทำ
โอเคโอเค
quest อยู่
สีเขียวเขาเล่นเป็นอยู่เขาไม่ใช่เขาเล่นเป็น
โหวตโหวตสีน้ำตาลนะครับ ถ้าไม่ใช่สีน้ำตาลโหวตผมออกได้เลย
โอเคครับโอเค
สีน้ำตาลเหมือนอยู่ตรงศพ กำลังทำ quest มันมี quest อีก quest หนึ่งที่ให้ทำด้วยในห้องไฟอ่ะ
ผมเป็น
quest มัน
ผมจะฆ่าคุณให้หมดนะ
โอเคนะครับ วิธีเล่นมันก็ง่ายๆนะครับ ก็คือ ระวังอย่าตายก็พอ
ถ้าเราหาน้ำตาลเราเป็นฆาตกรแต่เราต้องหานั่นเองนะเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวส่วนส่วนฉากเมื่อกี้ไอ้ฉากเปิดคลิปเดี๋ยวผมจะทำใหม่นะ
ผมเดี๋ยวนี้ไม่งั้นผมจะฆ่าคุณให้หมดจานเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็สะกดจิตสีเขียวไปแล้วนะที่จริงถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากเล่นนักสะกดจิตในแรงค์นะครับ ให้สะกดจิต ให้สะกดจิตคนที่มีอาชีพสำคัญ ไม่ต้องสะกดจิตฆาตกรนะครับ อันนี้แนะนำนะ สะกดจิตฆาตกรมันไม่คุ้มนะ ไปสะกดจิตแบบพวกอาชีพที่มันเป็นลูกเรือแบบโหดๆอะ ที่มันดูดีๆอะ อันนี้ผมสะกดจิตฆาตกรเลยวันนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ ถ้าเกิดเราสะกดจิตพวกอาชีพสำคัญได้เนี่ย พวกฝ่ายลูกเรืออะไรเนี่ยจะเล่นยากนะครับ ทำให้ระแวงกันไงว่าใครจะเป็นอะไร อันนี้สอนเล่นนะ ตอนนี้มันเล่นไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนไม่เผาแล้วนะ เพื่อนชอบขายอะ เอาจริงปะผมโดนขายบ่อยมากเลย ส่วนสีแดงเมื่อกี้เป็นไอ้นี่ใช่ปะถ้าจำไม่ผิด อืม
เราเราอะเห็นสี นะเราเห็นสีส้ม กับสีฟ้าเป็นฆาตกร เราเห็นในโทรศัพท์ ตอนนี้ ที่พี่เราอะกำลังคุยอยู่
เออฆาตกรหมดแล้วนะ สีเหลือง ฆาตกรหมดแล้ว
เหลือนักสะกดจิตนักสะกดจิตเหลือนักสะกดจิตครับ เหลือนักสะกดจิตเหลือเหลือเหลือตัวเดียวครับเอามันอยู่เด้อผมเอง
สรุปว่าใครเป็นฆาตกร
เออผมจะรู้ไหมฆาตกรใครเนี่ย
ฟ้าไม่ใช่ครับฟ้าเขาอยู่กับผมครับเขาไม่ฆ่าผมถ้าเขาฆ่าผมก็ตายนะฟ้าไม่ใช่ครับเหลืองนั่นแหละใส่ร้ายฟ้า แต่ส้มอันนี้ไม่แน่นะ
สีเขียวอย่างเอาว่า
สีแดงสแกนกับ
สีเหลืองตอนนั้นพี่ออกมาจากห้องพยาบาล และตอนนั้นสีเขียวก็วิ่งผ่านสี ฟ้า แบบ ก็แดง
เราไม่
ผมเป็น
ผมแต่
เดินผ่านไป ผมเป็น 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 ผมเป็น
เอ้ยมันพูดสองคนป่าวะไอ้สีน้ำเงินเนี่ย
ผมเป็น ผมเป็น
ทุกคนคิดว่าไหม
ผมเป็น ผมเป็น
มาไหม
เป็น ผมเป็น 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 ผม ผมเป็น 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 ผมเป็น
ใครเป็นว้าโหวตนี้โหวตนี้โหวตนี้
ผมเป็น ผม
ข้ามไหม
เป็น ผมเป็น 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 ผมเป็น
เงียบเงียบดี
ผมเป็น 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 ผมเป็น
โอ้ยสีเหลืองก็ไม่กดโหวต มันจะได้ไหมเนี่ย
ผม ผมเป็น
ไม่ใช่นะ
ผมเป็น
เงินมันพูดไม่หยุดเลย น่าจะโหวตน้ำเงินออกว่ะ ผมน่าจะไปแตะน้ำเงินออกให้เตะออกเลย ฆาตกรชนะได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะ โอ้ยเดินชน ถ้าเกิดไม่กดแต่ไอ้นี่เราแพ้นะเพราะว่าฆาตกรมันไอ้นี่ มันกดไอ้นี่ได้นะครับ สิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคเอา ที่จริงถ้าเกิดค่าแดงได้ก็ดีเลยนะ
ใครฆ่าสีขาววะ เราเห็นใครไม่รู้ฆ่าสีขาว เราเห็นศพเราเจอเดินไปเจอศพเห็นสีขาวตาย เราเห็นเรากดโหวตเพราะว่าสีขาวตาย เราเห็นสีขาวตาย เดินไปเจอศพ
ผม ผมสแกนสีน้ำเงินแล้วสีน้ำเงินเป็นคนดีครับ
เป็นสีแดง ผมว่าพี่เอเป็นครับ พี่เอเป็นครับพี่เอเป็นผมเบิ่งอยู่
อืม อะไรของสีน้ำเงินเนี่ย
เอาใครอ่ะ จะโหวตใครอ่ะ สีแดงเป็นเหรอ อยากให้สีแดงทำนายสีเหลืองอะ ว่าเขาเป็นไหมสีเหลืองอะ ได้ไหมทำนายเหลืองดิน่ารำคาญ จาก รูปร่างภายนอกกับสีแดงกับสีน้ำเงินผมว่าเขาคนแต่ว่าเขาไปดูกล้องแล้วเขาก็ไปพูดบัตร เขาเป็นคนดีนะครับ
เอ่อทุกคนยืน ทุก
เฮ้ย
ทุก
ที่เหลือ
ทุกคน ทุกคนยืน
เหลือที่
พี่ เอส พี่เอ R U O K พี่ทราบว่าครับจะเกมแล้ว
ไอ้ไอ้สีแดง กับไอ้สีน้ำเงินไอ้สีน้ำเงินเล่นสองเครื่องนะเนี่ย นี่ตัวเจออีกแล้วเหรอวันเนี้ย โอ้ my god เจอบ่อยเกิน ก็น่าจะจบคลิปนี้ผมก็น่าจะไป หาทำกับข้าวแล้วนะ ทำกับข้าวไว้ก่อน ไปสีน้ำเงินอยู่กับสีส้มไป อืม จะสแกนเหรอ มาดิ เสี่ยวไอ้นี่ ไอ้แดงมันเนียน อะไรของสีน้ำเงินเนี่ย เอาสีแดงแตก จังหวะนี้เดินถอยก่อน เดินก่อน เดินก่อน ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
มา ต้องดำดอก ดำดำไป ตัดไป ปวดหัวเลย
กว่าจะได้ฆ่าแต่ละคนยากมากเลยนะแต่ละเกม ไอ้ซื้อก่อน ก็ หลักๆก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคที่หลังนะครับ ก็คือ เล่นเรียบทำฆาตกรให้ครบก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ดิทำบทบาทให้ครบก่อนแล้วค่อยจะมาทำแบบแนะนำเทคนิคต่อเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ